นี่เป็นภาพที่มีความสำคัญมากในการเมืองสหรัฐณเวลานี้นะครับเป็นภาพของภรรยาของชาลีเคิร์กซึ่งเธอได้เพิ่งกล่าวถึงสามีของเธอ แล้วเธอกล่าวได้ว่าเธอให้อภัยผู้ชายซึ่งลงมือสังหารสามีของเธอ เพราะว่านั่นเป็นคนแบบที่ชาลีเคิร์กพยายามที่จะช่วย แล้วก็พยายามที่จะทำให้ชีวิตของพลเมืองชาวอเมริกันนั้นมีคุณภาพที่ดีขึ้น เอาจริงแล้วภรรยาของชาลีเคิร์กเขาใช้คำว่า that's the type of young man that Charlie was trying to rescue นะฮะแล้วเธอก็บอกว่าเธอ forgive นะฮะหรือ forgave หรือได้ให้อภัยมือปืนแล้ว แล้วก็เป็นการกล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งถ้าฟังก็น่าตื้นตันใจนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ฟังนะ ผมแค่ชมนะครับในภาพต่างๆ ซึ่งถูกคัดมาเป็นไฮไลท์และเป็นอีเวนต์ข่าวใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาวันนี้นะครับ ซึ่งเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นต้องเข้าใจในภาพรวมนิดนึงว่า ถ้าคุณดูแต่ละคนซึ่งไปร่วมงานในวันนี้เนี่ยในพิธีรำลึกถึงชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของชาลีเคิร์กเนี่ยคือไปหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทูซี่แกบเบิร์ตพีทเฮกเซธอีลอนมัส มาโกรูบิโอโดนัลด์ทรัมป์แต่ละคนซึ่งเคยมีปัญหาการทะเลาะกันขัดแย้งกันทุกคนในฝั่งเดียวกัน ซึ่งอาจจะไม่สามารถมาอยู่ร่วมกันในเวทีเดียวกันได้เนี่ยล้วนแล้วแต่เคารพชาลีเคิร์กหมดเลยนะ Trump honors martyr นะฮะและเคิร์กคือ martyr ของฝ่าย Republican ในสหรัฐฝ่ายอนุรักษ์นิยม แล้วบทบาทของเขาหลังจากนี้จะเป็นบทบาทซึ่งให้กำลังใจทุกคนซึ่งเคลื่อนไหวในปีกอนุรักษ์นิยมในสหรัฐไปอีกเป็นเวลานานเลยนะฮะมันแปลกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการเมืองเนี่ยสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญก็คือว่าเวลามี Influencer เยอะมากในฝั่งเดียวกันเนี่ยในประเทศซึ่งมีการแบ่งออกเป็นสองฝ่ายเนี่ยฝ่ายซึ่งจะชนะในการเมืองคือฝ่ายซึ่ง Influencer ในฝั่งเดียวกัน สามารถมาร่วมงานเดียวกันได้โดยที่มีมือประสานที่เป็นคนที่ไม่มีศัตรูคือชาลีเคิร์กในฝั่ง Republican เขาเป็นคนซึ่งประสานไปถึงทั้งทรัมป์ทั้งมัสก์ทั้งแกบเบิร์ตทั้งเฮกเซธทั้ง Fox News ทั้ง Daily Wire ทั้ง Ben Shapiro ทั้ง Candace Owens ทั้ง Megyn Kelly ทั้งทุกคนซึ่งเป็น Conservative หมดเลยในอเมริกา สิ่งที่เป็นบทเรียนสำหรับนักการเมืองในฝั่งไทยในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยก็คือว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยพลเมืองของฝั่งประชาธิปไตยในประเทศไทยที่เป็นแดงและส้มถูกแบ่งแยกและปกครองได้ง่ายจนเกินไป เพราะว่าพรรคการเมืองซึ่งเป็นตัวแทนทั้งสองกลุ่ม และ Influencer ซึ่งเป็นตัวแทนทั้งสองกลุ่ม ไม่หัดที่จะมีความรู้สึกเลยว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือร่วมมือกันในการจดจำว่าศัตรูที่แท้จริงคืออะไร นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาลีเคิร์กทำเนี่ยเขาคือมือประสานสิบทิศในฝั่งอนุรักษ์นิยม ที่ทำให้ฐานเสียง Republican ทั้งหมดเนี่ยมารวมพลังกันแล้วเลือกคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์ มันไม่มีทรัมป์ฮะถ้าไม่มีคนอย่างเคิร์กฮะ Fox News ช่องเดียวเอาไม่อยู่ ไม่พอชนกับสื่อกระแสหลักทุกช่อง คือในสหรัฐอเมริกาฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะถูกมองจะถูกป้ายสี หรือจะถูกตีตรา หรือจะถูก label จะมีตราบาปว่าเป็นฝ่าย ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความชั่วร้าย ก็คือว่าถ้าคุณเติบโตขึ้นมาในสหรัฐเนี่ยถ้าคุณดูสื่อกระแสหลักคุณจะมองว่าฝ่ายธรรมะเนี่ยคือเดโมแครตฝ่ายอธรรมคือริพับลิกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเติบโตขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วมันไม่มี influ มันไม่มีสถานีโทรทัศน์ ซึ่งมันเป็นแกนนำหลักในการหว่านเมล็ดพันธุ์ในระบอบประชาธิปไตยแบบที่ควรจะเป็นอะไรแบบนี้ถึงเวลาฝ่าย Republican เนี่ยไม่มี organizer ซึ่งจะทำให้มีฐานเสียงซึ่งเป็นปึกเป็นแผ่น แล้วจริง ๆ แล้วในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาใน influ ตัวท็อปหลายคนก็มีบทบาทสำคัญ ในการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางการเมืองให้ประชาชนชาวอเมริกันเลือกคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยในกรณีซึ่งเป็น Influencer อย่างเช่น Candace Owens Ben Shapiro หรือ Megyn Kelly เนี่ยหลายคนก็พร้อมซึ่งจะมีความขัดแย้งกัน เพราะว่าหลายคนจะมีอัตตาของตนเอง ชาลีเคิร์กเนี่ยที่เขาโดนเก็บเนี่ยก็เพราะว่าเขาเล่นบทบาทในการประสานให้แนวร่วมฝั่งเดียวกันเนี่ยไม่มีความขัดแย้งกันสูงเกินไป จนถึงระดับที่ทำงานร่วมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นอีเวนต์ใหญ่ที่เขาจัดในวันนี้ทุกคนมาหมด ตั้งแต่รัฐมนตรียัน Influencer ทุกคนคือฐานะเดียวกัน มันคืองานเดียวกัน มันคืออาชีพเดียวกัน และมันคืออาชีพในการเอาอำนาจเนี่ยมาแบ่งปันให้มันทั่วถึงมากที่สุดเท่าที่มากได้ โดยที่มีหัวหมูทะลวงฟันและนั่นก็คือโดนัลด์ทรัมป์ อีเวนต์ในวันนี้เป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าแต่ละคนซึ่งมีความขัดแย้งกันทะเลาะกันแบกกันคนละขั้วแต่ถึงเวลาไปไปมาๆเนี่ยแบกตนเองจนเอาตนเองไม่รอดแต่ละคนเนี่ยประเด็นก็คือว่าถึงเวลาพอชาลีเคิร์กตายมารวมตัวกันที่จุดเดียวกัน อีเวนต์ในวันนี้สะท้อนเลยว่าชาลีเคิร์กมีบทบาทสำคัญระดับไหนในการที่ทำให้ Republican ขึ้นมาเป็นใหญ่ในวันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นสมควรที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ คือถ้าไม่มีเคิร์กเนี่ยทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่อะไม่ว่าจะเป็นฐานเสียงมวลชน young conservative เด็กรุ่นใหม่ซึ่งหันมานิยม Republican คุณต้องเข้าใจนะฮะว่าผมสามารถหาเด็กไทยซึ่งดู YouTube อะแล้วติดตามการเมืองอะที่รู้จักชาลีเคิร์กอะเขาอยากเป็น young conservative ชาลีเคิร์กน่ากลัวขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นไม่มีอีกแล้วชาเพโรเล่นบทบาทนี้ไม่ได้เมแกนเคลลี่เล่นบทบาทนี้ไม่ได้แคนดิสโอเวนเล่นบทบาทนี้ไม่ได้ Fox News ก็เล่นบทบาทนี้ไม่ได้ Fox News เนี่ยเคยเป็น mothership เคยเป็นแม่ข่ายของขั้ว Republican แต่พอ Fox News ไล่ Tucker Carlson ออก หลังจากนั้นก็สูญเสียฐานความไว้เนื้อเชื่อใจที่เคยมีในหมู่คนซึ่งปกติจะเลือกทรัมป์ชอบดูทักเกอร์แต่พอไล่ Tucker Carlson ออกถึงเวลาเนี่ยก็เป๋ไปสักระยะ ที่ผมเล่านี่ผมเล่าเกี่ยวกับเมืองนอกนะฮะไม่ใช่เมืองไทยนะฮะแต่มันคล้ายมากนะฮะ ถ้าคุณฟังภาษาของผมแล้วคุณ decode คำพูดที่ผมเลือกใช้ และคุณฟัง storyline ของชีวิตในการจัดรายการของผมมาโดยตลอด มันคือ story เดียวกัน แต่ของไทยมันสายเกินไปละเพราะว่าในความขัดแย้งซึ่งเกิดขึ้นระหว่างส้มและแดงเนี่ยมีบางคนลืมว่าศัตรูที่แท้จริงคือใคร และเมื่อลืมไปแล้วและเมื่อประชาชนเสียศรัทธาเนี่ย it is divided and conquered in past tense passive เรียบร้อยแล้ว ฝ่ายประชาธิปไตยของประเทศไทยไม่มีชาร์ลีเคิร์ก เพราะฉะนั้นแพ้ ศึกในประเทศไทยเป็นศึกที่แต่ละฝ่ายก็มี influ นะครับแต่ว่าในห้วงเวลาปัจจุบันในประเทศไทยความที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้อยู่ใน influ ฝั่งประชาธิปไตยฝั่งความเสมอภาคอย่างที่เท่าเทียมกันอย่างที่ไม่มีข้อยกเว้นเนี่ย influ ฝั่งซ้ายกลางในไทยเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าสิ่งที่เราได้เห็นในสิ่งที่ชาร์ลีเคิร์กได้ทำเนี่ยถ้าคุณดูคนที่มาร่วมพิธีศพของชาร์ลีในวันนี้พิธีรำลึกถึงชีวิตของชาร์ลีเคิร์กคุณดูจำนวนคนที่มาเนี่ยและคุณดูนักการเมืองแต่ละคนซึ่งเป็นระดับประธานาธิบดียันรัฐมนตรียัน influ ทุกค่ายเนี่ยและจำนวนสื่อที่มาและเป็น global coverage สิ่งที่คุณเห็นเลยก็คือว่าคำว่านักการเมืองที่มีคุณภาพก็คือคนซึ่งให้บริการประชาชนในการที่จะให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงและมีอำนาจผ่านตนเองด้วยคนที่ช่วยที่จะให้ guidance ทางนโยบายต่อคนซึ่งจะเป็นผู้แทนในสภาต่อคนซึ่งจะเป็นผู้แทนในทำเนียบไม่ว่าผู้แทนคนนั้นจะเป็นนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีหรือสมาชิกสภาผู้แทนประชาชนหรือสมาชิกวุฒิสภาซึ่งมาจากการเลือกตั้งหรือผู้ซึ่งจะดำรงตำแหน่งอื่นๆซึ่งจะให้บริการประชาชนในการที่จะเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมอะไรเงี้ยถ้าคุณจะเป็นผู้พิพากษาเนี่ยเอาจริงๆแล้วงานในการให้บริการประชาชนงานในการเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยคุณสามารถทำได้และยิ่งใหญ่ไปกว่าคนซึ่งดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างเป็นทางการที่มีสำนักงานมีออฟฟิศ สถานะแห่งความเป็นจริงในโลกมนุษย์เนี่ยสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเป็นผู้ซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ยศซึ่งอยู่หน้าชื่อ สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเป็นผู้ซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ยศที่อยู่หน้าชื่อ แต่มันคือจำนวนของคนซึ่งมาพิธีรำลึกถึงชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าในอีเวนต์วันนี้ถ้าคุณดูเนี่ยมีคนเดียวในงานของชาร์ลีเคิร์กที่ถ้าตายเนี่ยแล้วมีคนมางานศพเยอะกว่า และนั่นก็คือทรัมป์เพราะฉะนั้นสถานะทางการเมืองของ Influencer คนนี้ซึ่งมีชื่อว่าชาร์ลีเคิร์กเนี่ยสูงกว่าทุกคนซึ่งดำรงตำแหน่งทางการเมืองในทำเนียบขาวหมดเลย ค่าของคนที่วัดที่บุคคลสาธารณะเนี่ยมันนับที่จำนวนหัวที่มาในงานศพ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจัดรายการผมนั่งดูผมบอกเลยว่าใหญ่เบอร์หนึ่งคือทรัมป์ของสหรัฐใหญ่เบอร์สองคือชาร์ลีเคิร์ก Influencer ใหญ่กว่ารัฐมนตรี เป็นที่รู้จักและเป็นที่เคารพและมีความสำคัญในเชิงการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดมากไปกว่าสมาชิกสภาผู้แทนประชาชน มากไปกว่ารัฐมนตรี เป็นรองเพียงแค่เบอร์หนึ่ง และนั่นก็คือประมุขแห่งรัฐประธานาธิบดี Influencer ระดับชาลีเคิร์กนานทีปีหนจะมี Influencer organizer ตายทีคนมางานศพ เท่ากับเวลาคนมางานศพประธานาธิบดี นั่นคือสิ่งที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ นั่นคือ social recognition นั่นคือตำนาน นั่นคือ freaking legacy ที่ผมพยายามที่จะบอก legacy ไม่ได้อยู่ที่สายสะพาย legacy ไม่ได้อยู่ที่เครื่องราช legacy อยู่ที่ว่าเมื่อคุณตายคนมางานศพคุณกี่คน เต็มบ้านเต็มเมืองไหม หรือไม่มีใครสนใจ legacy อยู่ที่สิ่งนั้น แล้ววันนี้ legacy ของเคิร์กเอาจริง ๆ ในภาพรวมเป็นรองเพียงแค่ทรัมป์ในเวลานี้ ในปีกอนุรักษ์นิยมในสหรัฐ คนไหนประกอบอาชีพเป็น Influencer คนไหนประกอบอาชีพเป็นผู้ซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะในการให้บริการประชาชนในเชิงข้อมูลข่าวสาร คนไหนประกอบอาชีพที่เป็นผู้ซึ่งหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิด ไม่ว่าคุณจะเป็นอดีตนักการเมือง ไม่ว่าคุณจะเป็นอดีตนักข่าว ไม่ว่าคุณจะเป็นอดีตดารานักแสดง ถ้าคุณมีบทบาทในการให้ความรู้ให้ข้อมูล และสร้างอิทธิพลทางความคิดต่อประชาชน เพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างในประเทศชาติ วันนี้ผมคิดว่าคุณภูมิใจได้ เพราะคนซึ่งเป็นตัวท็อปในการทำสิ่งนี้ในสหรัฐเนี่ยวันนี้เขาโชว์ให้เห็นว่าบารมีที่ยิ่งใหญ่นั้นสร้างผ่านการให้ความรู้ประชาชนได้ ความรู้ในมุมของชาลีเคิร์กไม่ใช่ความรู้ที่ฝ่ายประชาธิปไตยที่เป็น progressive จะนิยมชมชอบไม่ใช่ แต่ว่าบทบาทที่เขาได้ทำแม่งโคตรเก่งเลย มันคือตัวพ่อ มันคือของจริง มันคือไมเคิลจอร์แดนแห่งสิ่งที่มันทำมาพูดง่าย Charlie Kirk Memorial Service Honors Conservative Activist อย่างสมเกียรตินะฮะ หลายเรื่องผมไม่ได้เห็นด้วยกับมุมมองของชาลีเคิร์กเลย เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาเอามุมมองทางด้านศาสนาของเขาเนี่ยมาตีความถึงความผิดของคนซึ่งเป็น trans ซึ่งผมคิดว่ามันไม่แฟร์ผมคิดว่ามันไม่ไม่ได้ถูกต้อง แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่าเขามีประสิทธิภาพสูงมากในสิ่งที่เขาทำและเขาเป็น Influencer ซึ่งทำให้มีการหลอมรวมฝั่ง Republican อนุรักษ์นิยม ให้มาอยู่ล้อมรอบในประเด็นเรื่อง anti แอล จี บี ที คิว เนี่ยแหละแล้วเขาทำได้สำเร็จ แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะที่เขาทำอ่ะแต่เขาทำได้สำเร็จ เขาเป็น influ ที่สร้าง influence ได้จริง สร้าง influence จนเอาจริง ๆ เมื่อเขาเสียชีวิตเนี่ยมันสะท้อนเห็นแล้วว่า Influencer แม่งใหญ่กว่านักการเมือง นี่คือ Trump say he hates his opponents นะฮะ The Guardian เป็นสื่อฝ่ายซ้ายก็จะมองว่าทรัมป์พยายามที่จะปลุกปั่นความเกลียดชัง แต่มันยากที่คุณจะไม่ให้เขาปลุกความเกลียดชังในเวลาที่ Influencer ตัวท็อปของฝั่งอนุรักษ์นิยมถูกเก็บ Trump hails Charlie Kirk as American hero at thousands fill memorial service นะครับ Heart of a soldier นะครับ เป็นนักรบของจริงนะฮะ